เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูเส้นทางวิ่งที่ผมใช้วิ่งประจำหน้าหมู่บ้านนะครับในช่วงเช้านะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อันนี้ดูในช่วงเวลาตอนเช้าๆก่อนที่ยังไม่มีพระอาทิตย์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่ ผมวิ่งประจำนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นช่วงประมาณ 6:10 นะครับ ก็ยังมืดอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นเส้นทางเข้าหน้าหมู่บ้านของผมนะครับ เส้นนี้จะเป็นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้เจ็บขาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเส้นทางนี้จะประมาณไหนนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเส้นทางวิ่งหน้าหมู่บ้านที่ผมใช้วิ่งเป็นประจำนะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าหากชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ